โอ้ทางด้านหน้าก็มีร้านขายหมักแตงขายหมักไม้หมักพุกหมักลำไยหมักเงาะเต็มเลย
นี่ไม้แม่กล่อง10,000นี่
ตัวเฮ็ดอยู่ซั่น
เฮ็ดอันขมเมื่อแล้วก็ต้มน้อยนึงเย็นน้ำแก
เฮ็ดขม
กินกูมือมันไม่ได้ขม
ว่าได้ยินมันจะไปเสริมดังอีกน้องสาว
แตงเป็นตาแพงเนาะ
แม่นกองหาพันกองหา
กองเท่าไหร่ ตัวน้อยได้
กองหาอันกอง10
โอ้ ตกป่าพี่น้อง ขายอะไรขายปลานะฮะ
ไข่ปลาบะโลหนึ่ง70
อยากจะเอาไปซะสิงัวเหรอ
แม่นตัวนี้กล้วยตีงัว
งัวเผา
เม่งงัวเผา โลหนึ่งบ่
ขายโลเท่าไหร่
โลละแสน
สบายดีพี่น้องหมดสุขทุกคน ตอนนี้บางสอนอยู่ที่เซโนหรือว่าเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับท่าแขกเนาะ ก่อนที่จะฮอดท่าแขกบางสอนจะพาพี่น้องแวะตลาดแลง เมืองอุทุมพรหรือว่าตลาดแลงเซโนก่อนเนาะ สิแวะซอกซื้อของอยู่ของกินพี่น้องเอ้ย ตลาดแลงเปิดทุกๆมื้อพี่น้อง จะเป็นเส้นทางเลขที่13เนาะทางคนละขึ้นท่าแขกขึ้นเวียงจันทน์คนละพี่น้องเอ้ย ทางตัด ทางลัดมาแต่หลัก35เนาะ จากหลัก35มาหาเซโนก็ประมาณ21 22กิโลเมตรพี่น้องเอ้ย ก็บ่ไกลปานใดเนาะ ใช้เวลาขี่รถกันนะประมาณ ถ้าเป็นรถจักรก็ประมาณ30นาที รถใหญ่แห้งฮอดไวพี่น้อง ตอนนี้ฮอดเทศบาลเมืองอุทุมพรแล้วเนาะ ตลาดเพิ่นติดอยู่แคมทางเบื้องขวามือพี่น้องเอ้ยอยู่บริเวณนี่แหละวงเวียนเซโนพี่น้อง ฮอดแล้วเนาะพี่น้อง ตลาดแลงเซโน ไปหาซอกซื้อของอยู่ของกินก่อนเนาะว่าสิมีอย่างแน่ นี่ เป็นทางเข้า ตลาด แตงหลาย ฝากรถก่อนเนาะ บรรยากาศตลาดแลงเซโนเนาะ โอ้ทางด้านหน้าก็มีร้านขายหมักแตงขายหมักไม้หมักพุกหมักลำไยหมักเงาะเต็มเลย หมากมังคุด โลเท่าไหร่หมากมังคุด
คุณโลซาวอ่ะ
โลละ20,000เอาในโลนึง
เจ้าให้เราเลือก กับทางสิ่ง
เอาละบ่
ยัง
เอาละบ่
ยังอ่ะยัง
เอาบ่ยังบ่
สองกรัม หน่วยน้อยมันหลาย
เอาบ่
แม่
เอาลำไยโลเท่าไหร่
ลำไยตัวน้อยมาโล13 2โล25
มาเงาะได้โลเท่าไหร่
เหาะบ่มีโล25กับโล20
อ๋อโอเคโอเคเอามังคุดพอละ โอ้หมักนัดก็มีหมักทุเรียนก็มีเนาะนี่ ทุเรียน
อะไรยังอ่ะ
ทุเรียนหมอนทองบ่
วันทองลาวเลย
หมอนทองลาว อ๋อหมักนัดเต็มรถเลย เล็กละ หมักแตงหมักส้มโอ ขอไปย่างรอเบิ่งภายในตลาดเนาะสิมีหยังแหน่
ก็เท่าไหร่ก็อ้วน บัวหวาน อาสงคราม
อ๋อตัวเฮ็ด
นี่ไม้แม่กล่อง10,000นี่
อยู่ซั่น
เฮ็ดอันขมเมื่อแล้วก็ต้มน้อยหนึงเย็นน้ำแกงค่อยกินกูมือมันไม่ได้ขม
เฮ็ดขม เอาย่างเลาะมันก่อนแม่
ผู้มากหาเปียดแก้วก็เจ้ากินคือหยัง
เข้าในก่อน
ที่แม่สองกล่องที่ปลายก็ได้
โซนนี้โซนขายผักเนาะ หมักปีหมักกล้วยเนาะ
ข่อยเด้บ่มีจักมือเลยเป็นของข่อยฮะ เอากันมือใดสิเป็นของข่อยบ่มีเลย
เอามากันมาพร้อมกันเลยพี่ได้นั่งกันนะข้าวนอนว่างว่าง
เห็ดขมบ่
แม่น
กองเท่าใด
กองละ5,000
กองละ5,000กีบอ๋อ
นั่นแหละค่ะ
อย่างรอก่อน เห็ดขม ก็คือปลา ขายอะไรไข่ปลาเนี่ย โลเท่าไหร่
โล70,000
โล70ปลาเถอะ
บ่อานะ
โล 70
ตัวนี้
ขายย่อยก็ขายที่
50 9ขี้6 9 54เอา 50 นำเจ้า
โล 70 เลย
ไอ้ ติง
อันนี้ปิ้งนกเนาะนกกระทา
50 4,000อันนี้60
เห็ดเผึ่ง อ๋อตอนนี้ปลานะ ขายพวงอะไรไหม สองพวง25,000โอ้ยปลากดบ่ ปลากดบ่มีเนาะ อ๋อของอยู่ของกินหลายขนาดตลาดแรงเซโนเนาะ พืชผัก มะเขือมะเขือพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้ยอดหวายอ่อนเนาะ ยอดหวาย หมูปิ้นเนาะขายอะไรเนี่ย
50
ขายเป็นธงบ่เป็นโล
เออ เป็นตอนเลย
เป็นตอนโอ้ตอน50,000
นี่นางเป็นผัก
หมูปิ้น
เออ
เครื่องในงัวบ่เนี่ย
เครื่องในหมู
เครื่องในหมูอ๋อเดี๋ยวเครื่องในงัว
ตีเขากระตุก
เออเห็ดปวกก็มีนี่
15
กอง15,000
แม่นเลย
อืม ยังน้อยอยู่เนาะ
อืม
<laughs> เห็ดปวก
ไอ้ปวกน้อยไอ้ปวกจิก
กอง15,000กีบ บรรยากาศทุกคนกำลังพากันมาจับจ่ายซื้อขายเนาะมาซอกซื้อของอยู่ของกินยามแลงเนาะพี่น้อง คนหลายเลย มีร้านขายขนม โซนด้านนี้ขายปิ้งปลาเนาะปิ้งปลานิ่นนี่ ตับบ่เป็นหยังหัวใจบ่
ฮะ
หัวใจบ่
เออ
ใจหมูบ่
แม่น
ไม่เท่าไหร่
สี่ไม้5,000
สี่ไม้ห้า หมูมีเอ็นเนาะ
บ่บ่เอบ่มี
โดยบ่เป็นหยัง โซนนี้ขายเสื้อผ้าเนาะผู้หญิง เสื้อผ้าเด็กน้อย ชุดเด็กน้อยพื้นชุดเท่าไหร่
เออ35
35
ลดได้30
25,000บ่ได้บ่
บ่ได้
บ่ได้มันขึ้นเลย
ได้แต่แบบนี้ได้แต่เป็นกล่องแบบนี้
อ๋อมันขึ้นแล้วเนาะ
ขึ้นราคาแล้ว
อ๋อ
เครื่องขึ้นได้แต่3คันแบบนี้25ได้อยู่แบบนี้
โดยตอนนั้นน่ะ25,000
แม่
โอเคยังรอเบิ่งก่อน
ได้แบบนี้ก็25
ได้ละขอบใจ โดย อ๋อมีแต่เครื่องผู้หญิงเนาะ เครื่องผู้ชายบ่มีว่ะ มีแต่เครื่องแม่หญิง
คือว่าได้ยินว่าจะไปเสริมดังอีกน้องสาวจ้ะ
แตงเป็นตาแพงเนาะ
แม่นกองหาพันกองหา
กองเท่าไหร่ ตัวน้อยได้
กองหาอันนี้กอง10
โอ้พันเดียวกันบ่
แตงอ่อนๆแซ่บนะ
กอง5,000 นี่
แต่แนวกันได้อาย
ฮะ
ตัวนี้แซ่บตัวนี้บ่ได้คมเลยกัดสุดก้นสุดหัว้
บ่ โอ คักแต่ว่า
งาม
หมดแตงน้อยนี่ เอาในกองหนึงกองหนึง คัก
อันนี้ไหมกองหาพัน ไอ้แป๊บนึงเด้อ
ซื้อหมกแตงช่วยผู้สาวก่อนนะ
แต่เมื่อกี้จะติดใจมันเป็นแตงอ่อน
ห้ามเขามาบ่หรือปลูกเอง
บ่ได้คมเลยแหละ
ปลูกเองบ่ ห้ามเขามา
อันนั้นซื้อข้าวเขาปลูก
เออ
กองอะไร
ผักทุเรียน หมอนทองบ่บ่แม่นบ่ธรรมดา
ธรรมชาติบ้านเฮา
อ๋อ
ของปากเซ
มาจากปากเซ โดย อ๋อตัวเห็ดปวก
20,000ก็บักหลาย
ถาดเท่าไรเนี่ย
อันนี้20,000มันก็หลาย
เห็ดปวก
เฮ็ดปวกชาติ50,000กีบ
โอ้50,000
เนี่ยอันนี้เฮ็ดเผิ่งหวาน
20,000 กีบปวกเห็ดเผิ่ง
ซื้อปลาซื้อปลาเด้อ
15,000ครับ
มันบ่ได้เฮาขายลูกชิ้นบ่ได้
ปลา อันนี้เห็ดอีสานก่อนเนี่ย
โดยอันนี้เฮ็ดเผิ่ง
เห็ดเผิ่ง
เฮ็ดเผิ่งขม
อ๋อเห็ดเผิ่งขม
โอ้ยเอาแล้วเนี่ยบัก
จักสิเอาไปซะสิงัวบ่
แม่นตัวนี้ควายตีนงัว
งัวเผา
เล่งงัวเผา โลหนึ่งบ่
ขายโลเท่าไหร่
โลละแสน
โลละแสน
เฮียบีแถมให้ จักโลไอ้ สองเนาะ
บ่เดี๋ยวเบิ่งก่อน
เอาโลเดียวบ่
ใจเย็น
โลหนึ่งเนาะ นี่งัวเผาอ่อนๆนะ ตัวนี้ควาย
เอาเครื่องโลไปยัง
โลบ่
เครื่องโลเด้อ
ลาบเนาะ
แม่นเอาซีนเครื่องโล
เห็ดชุดลาบบ่
ให้ละ
ได้แล้วว่ะเฮียบี
แถมให้บ่
แถม
ถ้าแถมให้แล้วเอา <laughs>
แถม เอาเป็น70เลยเนาะ
ฮะอย่าพาว อย่าพาว
เอาแต่ซีนบ่
เอาแต่ซีน เอาแต่ซีนซะ
อันนี้80
เอาแต่ซีน เครื่องโลเครื่องโล
80 ซีนเครื่องโล
เอา50พอแหละ
ก็ได้
ฮะ
เอาค่ะ
แต่ว่าพี่บีแถมให้หรอวะ
แถม
โอเคโอเค
ซีนแห้งบ่บ่
อ๋อได้ละ
ในบ่เอาตับบ่เอาเนาะ
บ่
มาผู้เดียวบ่มื้อนี้
มาผู้เดียว
ใช่
โอเค บ่จักสิซื้อหยังนะเลาะไปเลาะมาก็บ่จักสิเอาหยังวะ
ในงัวเผานี่แหละ
เอาซีนนี่เหรอวะ ว่าสิบ่เอาหลายล่ะเพราะว่าอยู่เฮือนก็มีเครื่องหนึงแล้วนะ ยังบ่พอ โอเค อ๋อตกปลาพี่น้องวะ ขายอะไรขายปลาเนี่ย
ไข่ปลาบ่โลนึง70
ขายย่อยก็ขายบ่
ขายย่อยก็ไม่ทันแบบเสียแล้ว
ขายแบบไร10 20 พันจะขายบ่
บ่ขายบ่ได้แบบ
โอ้บ่ได้
ตัดแล้วมันแตก
โอ้ยบ่เป็นหยังซะ
ตัดแล้วมันแตก
โอเคโอเค อยากได้10 20 พันนี่นะเพราะว่ามันคั่วให้ลูกอย่าง
ตัดบ่ได้มันอันนั้นตัดแล้วมันแตกมันหัวเอาเบิด
โดยบ่เป็นหยัง
แต่ขายแบบนี้เลย
โดย โอ้ปลาหลายขนาดเนาะ ปลาโซน บรรยากาศตลาดแรงเซโนเนาะ ของอยู่ของกินในร้านพี่น้อง
เบิ้งแล้วผู้ขายก็นอนขายไง ขายดี
นี่หน่อไม้เนาะหน่อไม้ไผ่ หมากลิ้นไม้ ส่วนด้านนอกก็ขายหมากไม้หมากแตงหมากนั้นหมากทุเรียนเนาะ เต็มเลย ฤดูนี้เป็นฤดูหมากไม้ สำคัญ